สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Saints in Chan นะครับ รายการที่จะพาผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนั้น ไปเยี่ยมชมวัดต่างๆในเขตสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่หมู่ที่ 7 ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ที่นี่มีวัดแห่งหนึ่ง ชื่อวัดพระตรีเอกภาพครับ พี่น้องครับเมื่อเราเข้ามาในตัวของวัดเราจะเห็นว่าการออกแบบหรือว่าการตกแต่งภายในของวัดแห่งนี้นั้นมีลักษณะคล้ายกับนิ้วมือของคนที่กำลังอธิษฐานภาวนาวิงวอนขอพระเมตตาจากพระเป็นเจ้า หยดน้ำที่อยู่ด้านบนนั้นเปรียบเสมือนกับพระพรที่หลั่งไหลลงมาจากเบื้องบนให้กับทุกคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนยินยอมรับความเมตตาและสุภาพต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ช่องด้านบนของเพดานปล่อยให้แสงสว่างตามธรรมชาติส่องแสงลงมาเปรียบเหมือนกับแสงสว่างที่พระบิดาเจ้าเป็นผู้สร้างตั้งแต่ในปฐมกาลแสงสว่างนี้ยังส่องสว่างมาอย่างทุกยุคทุกสมัยตราบจนสมัยของเราเลยนะครับ ข้อความเชื่อเรื่องพระตรีเอกภาพนั้นเป็นข้อความเชื่อสำคัญอันดับต้นๆของพระศาสนาจักรคาทอลิกของเรากล่าวถึงคุณลักษณะหรือพระบุคคล ขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าหนึ่งเดียวแต่มีสามพระบุคคล คือพระบิดาพระบุตรและพระจิต ทั้งสามบุคคลนี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันแต่ก็มีคุณลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะครับ พระบิดาไม่ใช่พระบุตรและพระจิต พระบุตรไม่ใช่พระบิดาและพระจิตและพระจิตก็ไม่ใช่พระบิดาและพระบุตรนะครับ บทบาทและหน้าที่ของพระตรีเอกภาพในพระคัมภีร์สรุปได้ดังนี้นะครับ พระบิดาคือองค์พระผู้สร้าง ทั้งสิ่งที่เห็นได้และเห็นไม่ได้ ได้ทรงส่งพระบุตรหนึ่งเดียวของพระองค์คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาบังเกิดเป็นมนุษย์เพื่อไถ่มนุษย์ให้รอดพ้นอาศัยการไถ่บาปของพระองค์บนไม้กางเขน และเมื่อพระบุตรเยซูคริสต์เจ้าได้เสด็จขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ก็ได้ประทานพระจิตเจ้าลงมายังโลกนี้ และก็ประทับอยู่กับพระศาสนจักร อันเป็นเครื่องหมายและเครื่องมือเพื่อที่จะทำให้ความรอดของพระองค์นั้นปรากฏ และนำไปสู่มนุษยชาติทุกคนที่มีความเชื่อในพระองค์ ตามปฏิทินของพระศาสนาจักรคาทอลิกแล้ว การสมโภชพระตรีเอกภาพนั้นอยู่หลังการสมโภชพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จสู่สวรรค์และการสมโภชพระจิตเจ้า ซึ่งเป็นการสิ้นสุดเทศกาลปัสกา เรามีบทภาวนา ซึ่งเป็นบทสรรเสริญพระตรีเอกภาพ ซึ่งเรียกว่าบทพระสิริรุ่งโรจน์ มีใจความว่าดังนี้นะครับ พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร อาเมน